จั่งซี้แหละ บัดนี้กำเนิดสี่ บัดนี้สิเว้าเรื่องกำเนิดสี่ สังเสชะ พวกนี้ อัณฑชะเกิดในไข่ เนี่ย เกิดในไข่ สังเสชะพวกเกิดในตะไคร่น้ำ อาศัยของสกปรก เข้าไปเลื่อมล้ำอยู่ มันสิเกิดแบบใด จะฟังดีๆ เด้อ เกิดแบบใดนั่นน่ะ แบบอัณฑชะนี่หมายถึงเกิดในไข่ คันธัพพะหมายถึงเกิดในครรภ์ คือคน คืองัว คือควาย คือหมู คือหมา จั่งซี้ นี่พวกคันธัพพะ ครรภ์ก็คือหมายถึงครรภ์ หมายถึงท้อง อาศัยตัวนี้ โอปปาติกะ คืออุบัติขึ้นเลยบัดนี้นะ อุบัติขึ้นเลย กำเนิดโลก <coughs> เมื่อโลกมันสมบูรณ์แล้ว บ่ว่าสัตว์ตัวผู้ตัวเมีย บ่ว่าประเภทไก่ ผสมกันแล้ว อยากว่าล่ะ ผสมกัน บ่ว่าคนผสมกัน หมาผสมกัน หยังผสมกัน มันสิมีความสมบูรณ์ในถ้ามนุษย์ คนเนี่ยอาศัยตรงที่ว่ามีหัวหนึ่งแขนสองขาสอง ซองหัวใจเกิดขึ้นแล้ว 1 เดือนกับ 15 วันนะ <coughs> ธาตุสัมภวะ อสุจิ นะ นั่นแหละคำว่ากิมิ จักบ่ล่ะ <laughs> ผสมกันในธาตุนี้ มันเป็นโดยธรรมชาติ ร่างกายบ่เป็นของเฮา มันเป็นธาตุทั้งสี่ บ่ว่าหญิง บ่ว่าชาย และเมื่อธาตุสัมภวะนี่รวมกัน ของพ่อของแม่นี่รวมกันแล้วบัดนี้ สัตว์ทั้งหลายที่สิมาเกิดนี่ ก็อาศัยมีการกระทำร่วมกัน นี่ กรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เข้าใจบ่บาดนี้ กรรมเป็นเผ่าพันธุ์แบบนี้ อาศัยการกระทำร่วมกันเด้อ มันสิดึงดูดมาหากันเองนะ นั่นแหละ จึงมาเกิดเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นลูก เป็นผัว เป็นเมีย เป็นหลาน เป็นเหลน เป็นหล่อนกันอีกทีหนึ่งนี่ ตราบใดที่บ่ทันได้สิ้นตัณหานี่ ตราบนั้นก็ยังต้องเกี่ยวเวียนว่ายตายเกิดซึ่งกันและกัน มาเป็นเจ้ากรรมนายเวร มาเป็นนั่นเป็นนี่กันทั้งเบิด